คอมพิวเตอร์สำหรับมือใหม่วันนี้ เรามาดูคีย์ลัดในการใช้ Copy หรือคัดลอกหรือวางและวางข้อมูลกันครับ คีย์ลัดที่ใช้ก็คือ Control นะครับ Control C ครับกดอย่างนี้นะครับ Control C ก็คือคัดลอกหรือ Copy นะครับ Control V ก็คือวางนะครับ หรือ Paste นั่นเองนะครับมาดูกันเลยครับ วิธีใช้ สมมติว่าผมต้องการคัดลอกรูปภาพนี้นะครับ ผมจะเอาเมาส์มาคลิกซ้ายหนึ่งครั้งให้เป็นแถบทึบอย่างนี้นะเป็นการเลือก แล้วเราก็กด Ctrl C ที่แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ดได้เลยครับ เราใช้นิ้วนางนะครับ นิ้วนางแล้วก็นิ้วชี้นะครับ กด Ctrl C อย่างเงี้ย Ctrl แล้วก็ C อย่างงี้ครับ คัดลอกไปนะครับ เราคัดลอกเสร็จปุ๊บเรามากด Ctrl V ครับ Ctrl V ก็ใช้นิ้วนางแล้วก็นิ้วชี้เหมือนกันกับตัว V นะครับปุ๊บนี่มันก็มาแล้วครับ หรือถ้าเราไม่อยากใช้คีย์ลัดเราสามารถคลิกขวาแล้วก็มาที่ Copy แล้วก็มาคลิกขวาที่ Drive ที่เรา Drive และโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะวางครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Paste นะครับ ก็คือวางนะครับ อันนี้มันมีซ้ำอยู่แล้วนะครับเราจะซ้ำไปเลย โอเค มันก็มานะครับ แบบนี้ก็ได้ เราจะลากมาอย่างนี้ก็ได้ครับนี่คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากมาอย่างนี้ก็ได้ ถ้ามันเป็นคนละไดรฟ์มันก็จะลากมา แต่ถ้ามันเป็นไดรฟ์เดียวกัน มันก็จะเป็นการย้ายข้อมูลมา ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามกันไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ